นะวันนี้ ก่อนนอนสักหน่อย เหมือนเดิมครับแม่ เราใช้ไพ่ของ พันตา oracle นะครับนะ แล้วก็ วันนี้ใช้แสงออกสีแดง <laughs> ใช้แสงสีแดงนะครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่า วันนี้เราจะไปหัวข้อไหนกันดี เอาเป็นว่า ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงกันแล้วกันนะครับความรักความสัมพันธ์ คนใกล้ชิดนะครับที่ เรียกว่า ฮีลใจดีต่อใจนะครับว่า ตอนนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับท่านที่ผ่านเข้ามา ในช่องของน้ามูมูนะครับวันนี้เราก็ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็เป็นมือใหม่นะก็ต้องบอกกันก่อนนะครับถือว่าเป็นการมานั่งคุยกันนะเป็นการปรับทุกข์กันกันแล้วกันนะครับไม่ต้อง ไม่ใช่คิดว่าจะเป็น แม่นเม่นอะไรหรอกนะครับแต่ว่าเราถือว่าเราได้มาใช้เวลาคุยกันเหมือน ปรึกษานะปรึกษากันนะอ่ะเรามาดูกันครับว่า ความรักของคุณช่วงนี้นะครับ ดูว่าหน้าไพ่เขาจะขึ้นอะไรมานะครับ ผมเลือกใบนี้นะ ใบแรก โอ้โห <laughs> ใบแรกมาก็หักดิบเลยครับ นั่นหมายความว่าอะไรมันอาจจะอยู่ใน ช่วงของ เอ่อ การเรียกว่า หันหลังให้กันหรือเปล่านะครับหักดิบนี่มันในความหมายมันก็ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยจะ สวยงามอยู่แล้วนะครับมันน่าจะเป็น เกิดอาการน้อยอกน้อยใจกันหรือเปล่านะครับกับ ความสัมพันธ์ ความรักของคุณช่วงนี้ อ่านะมันมีการหักดิบ <laughs> หักดิบในตรงตัวเลยหักเปาะเลยนะครับ เออหรือว่าอยากจะเลิกแล้วมันเลิกได้ไหมเออหักดิบเนี่ยมันเลิกได้ไหมมันเลิกแบบ ยังรักอยู่อะคำว่าหักดิบนะ <laughs> คือกั้นใจเลิกกั้นใจ ลดความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้ ถ้าเรา ไปดูกันที่ใบที่สอง ใบที่สองเนี่ย commitment นะครับ commitment ก็ เป็นพันธนาการนะครับพันธนาการเนาะใช่ไหม ดูเดี๋ยวมันเป็นโอ้โหความหมายสองใบนี้นะครับ อันแรกเนี่ย หักดิบ เพื่อที่จะ ต้องการออกจาก เรียกว่าการ อึดอัดใจอ่ะ อึดอัดนะ เออ ความหมายถึงพันธนาการเนี่ยคือต้องการหลุดพ้นนะ ทีนี้จะหลุดพ้นยังไงล่ะ ก็หักดิบเลยนะครับ เพราะใบแรกขึ้นหักดิบเนี่ย ก็คือ เอ่อ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้อ่ะ อืม คิดว่า เพื่อนๆน่าจะไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์นี้กับ เอ่อ ความรักในช่วงนี้นะครับ ก็เลยจะต้อง เรียกว่า ถอยดีกว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่า ทั้ง อ่า ทั้งรักทั้งเกลียด <laughs> นะ เออ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงนะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวดูใบที่สามนะครับ คืออะไรใบที่สาม สองจิตสองใจ โอ้โห มา มา มาทรงเดียวกันเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม มันหักดิบ ก็เห็นเห็นอยู่แล้วครับ เออ หักดิบ เนื่องจากว่าต้อง เอ่อ ออกจากความสัมพันธ์นี้นะครับ เพราะความสัมพันธ์นี้มันอยู่แล้วมันอึดอัด มันไม่สบายอกสบายใจ อาจจะโดน ให้ เอ่อ เปลี่ยนแปลงนะ ในสิ่งที่เราเป็น ในตัวตนที่เราเป็นนะครับ มันก็ คือเหมือน เราไม่เป็นตัวของตัวเองอะนะ มันต้องการหลุดพ้นจากพันธนาการนี้ แต่ แต่อีกใจหนึ่งอะ เพื่อนๆก็เห็นไหม เอ่อ ใจหนึ่งก็รัก จะเลิกดีไหมวะ หรือจะอยู่ต่อ ถ้าอยู่ต่อ ก็ต้องอยู่ใต้พันธนาการใช่ไหม เออ ต้องอยู่ใต้ ความกดดัน ความไม่สบายใจทั้งหลายทั้งแหล่ เออ ก็ยังออกอาการสองจิตสองใจนะ <laughs> กับความรักความสัมพันธ์ ครั้งเนี้ย เอ่อ ช่วงเนี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่า หักดิบแล้วจะหลุดได้เลยนะ ยัง ยังมี ยังมีลังเล ยังมีลังเลนะครับ ยังมีลังเลนะ ทั้งๆที่มันไม่ได้มีความสุขนะครับ ใจหนึ่งก็อยากจะหยุดความสัมพันธ์ ถอยออกมา อีกใจหนึ่งก็เฮ้ย อืม ไม่ออกดีกว่าไหม <laughs> อะไรทรงเนี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อลองดูนะครับ ลองดูไป คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ไนท์แมร์ ฝันร้ายเลยทีนี้ ฝันร้ายเลย เครียดเลยครับ เครียดเลย ฝันร้ายเลยครับ อืม เนี่ย มัน ดูแล้ว มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคเลยนะ เพื่อนๆอยู่ในความสัมพันธ์ช่วงเนี้ย นะ สำหรับท่านที่ เอ่อ ตรงอะนะ หมายถึงท่านที่มีความหมายใกล้เคียงอะนะครับ ส่วนท่านที่มีความรักความสุขดีนี่มันก็ไม่ใช่ ถือว่า เอ่อ คลิปนี้ก็ไม่ใช่ของท่านนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้าง เป็นไปตามหน้าไพ่เนี่ย ก็ ก็เรียกได้ว่า ก็ ดูพอเป็นการพูดจาพูดคุยนะครับ เป็นการแนะนำนะ ดูกันนะ ฝันร้ายเลยทีเดียวครับ ไม่มีความสุขเลยนะ ดูจากหน้าไพ่ไม่ ไม่มี อันไหนที่มัน อยู่แล้วแฮปปี้ <laughs> นะ เออ มันต้องการหักดิบ เพราะว่า ดูดิ เก็บไปจนเก็บไปฝันน่ะ <laughs> คิดว่ายังไงอ่ะ เอาเก็บไปฝันน่ะนะครับ เออ เออ ดูต่อนะครับ อะไร ครอบครัว นะครับ ครอบครัว อ่า พันธนาการนี่มันอาจ พันธนาการ ครอบครัวมันไปอยู่กับไพ่ข้างบนน่ะ ก็คือพันธนาการเนี่ย มันอาจจะมองว่า เอ่อ ครอบครัวมีส่วนนะครับ มีส่วนที่ทำให้คุณอึดอัด ทำให้คุณไม่สบายใจก็ได้นะ เขาครอบครัวหมายถึงว่าเขาอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับ ในที่นี้นี่ เอ่อ อาจจะเป็นครอบครัว ทั้งของเราทั้งของเขาก็ได้ อาจจะมีความคิดเห็น ไม่ ไม่ตรงกัน ไม่ลงรอยกันนะครับ อาจจะ เห็นว่าไม่ ไม่ ไม่คู่ควร อ่า ถ้าพูด ถ้าพูดแรงไปนะครับ มันก็จะอยู่ทรงนี้คือ เอ่อ ก็เลยทำให้คุณอึดอัด ทำให้คุณไม่สบายใจ ทำให้คุณลังเล นะ ทำให้คุณเก็บไปคิดไปฝัน <laughs> แต่จริงๆใบแรกที่ขึ้นมาเนี่ย คือในใจคุณมันต้องการหักดิบแล้วนะครับ มันต้องการหักดิบแล้วนะครับ อ่า แต่ว่าการหักดิบของคุณเนี่ย มันยังมีใบเนี้ย มาร่วมด้วยช่วย คือยังสองจิตสองใจ ไม่ใช่หักเปาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยัง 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 นะ ยัง อ่า ทีนี้ลองดูใบต่อไป อืม คุณ คุณยังมองว่าถ้า มีการลดความสัมพันธ์นะครับ มีการเลิกลาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เอ่อ มันถือว่าเป็น เป็น เป็น อะไรล่ะ เรียกว่า เป็นสิ่งที่ ท้าทายอ่ะ เออ adventure เนี่ยมันเป็นสิ่งท้าทาย เป็นสิ่งที่ ลองใจมากเลย ว่าใจคุณจะเข้มแข็งพอไหม เออ นะ กับการตัดสินใจในครั้งนี้อ่ะ อ่า เพราะว่า คุณอาจจะกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิด คิดนู่นนี่นั่นนะครับ อาจจะมองว่าถ้า เฮ้ย ถ้าหยุดความสัมพันธ์แล้ว มันจะเป็นยังไงวะ มันจะ นู่นนี่นั่นไหมนะครับ เออ เนี่ย มัน มันอยู่ในช่วงของการลังเลนะ มันอยู่ในช่วงของการลังเล ทีนี้ ถ้า ลองสรุปสักใบหนึ่งก่อนนะครับว่าไพ่ใบสรุปมันเป็นยังไง ฮึบ Good news ข่าวดีครับ ข่าวดีอะไรล่ะ <laughs> เออ ช่วงนี้กำลังเครียดจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่า จะมีข่าวดีอะไรล่ะ ขอขยายข่าวดีหน่อยกันแล้วกันนะครับ ข่าวดีนะ เออ ในขณะที่คุณกำลังเคร่งเครียด กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังพิจารณาจะหยุดความสัมพันธ์เนี่ย มันมีข่าวดีอะไรวะ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เพื่อนไง ความ เอ้า มันไม่เกี่ยวกับอันนี้นะเนี่ย เพื่อนเนี่ยอาจจะมาเป็น เอ่อ มาเป็นที่ปรึกษา มาทำให้หาย อ่า หายเครียด หายจมทุกข์ หาย เอ่อ กังวลก็ได้นะ เนี่ยข่าวดี ก็มีอาจจะเป็นเพื่อนสนิท อาจจะชวนไปเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์นะครับ ก็ได้ ก็ได้นะ อ่า แต่ว่า ก็ยังก็ ความสัมพันธ์มันยังคลุมเครือแหละ เพียงแต่ว่า ถ้าใบสรุปสองใบนี้มันอาจจะบอกว่า คือ เขามาช่วยผ่อนคลายมากกว่านะ เพื่อนเนี่ย เออ เพื่อนนะครับ ก็มองมองหาเพื่อนนะ เพื่อนดีๆ ลองขอคำปรึกษาจากเขานะครับ ลอง เอ่อ ได้ระบายไง ได้ระบายกับคนที่เราไว้ใจกับคนที่เราสนิทเนาะ อ่า เพื่อนคนไหนบ้างนะครับ ซึ่งก็ดูแล้ว ถ้าดูตามหน้าไพ่ มันก็มีสองคนใช่ไหม อ่า มีตัวเรามีเพื่อน เพื่อนสองคน อ่า ใช่ไหม ก็มีสองคนนี้แหละ ลองมองชำเลืองดูซิว่ามีลักษณะที่ ที่เราพอจะปรับทุกข์ เราพอที่จะระบายได้ไหม อ่า ก็น่าจะมีคำแนะนำดีๆ น่าจะมี อ่า ผ่อนคลายนะ น่าจะมีการชวนไป อ่า กินนะ ชวนไปกิน อาจจะไปกินหมูกระทะก็ได้นี่ <laughs> กินแล้วคลายเครียดนะ ได้คุยได้ปรับทุกข์คนเราพอมันได้พูดได้ระบายนะ ได้ปรึกษาได้คำแนะนำมีการ ปฏิสัมพันธ์กันนะ มีการพูดจาพูดคุยนะ ไม่ได้จมอยู่คนเดียวในห้องเงี้ย อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆครับ ไม่เฉพาะแต่เรื่อง ความรักความสัมพันธ์หรอกนะ อาจจะเป็นเรื่อง อื่นๆน่ะ พยายามอย่าอยู่คนเดียวนะครับ อืม เดี๋ยวนี้โรคแปลกๆมันก็เยอะครับ ทั้งโรคซึมเศร้า ทั้งโรคเครียด หลายอย่างอ่ะ แล้วมันก็จะนำไปสู่ อ สิ่งที่ที่เกินจะ นึกถึงนะเออเพราะงั้น ไม่ว่ามีเรื่องอะไรพยายามหาคนปรึกษานะครับหาคนคุยอะนะหาคนคุยไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น คนอายุมากกว่าหรือว่า อะไรหรอกนะครับอืมคนอายุน้อยกว่าบางทีความคิดมันก็ ก็ดีนะเออบางทีดีกว่าคนที่อายุมากด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเปิดใจนะครับอืมก็มองลองมองดูครับแต่ว่า น่าจะเป็นเพื่อนนะครับที่ที่ที่มาช่วยคุณนะอืมประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ก็คิดได้ว่า ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้จบลงหรอก <laughs> ถ้าดูทรงเนี้ยเพียงแต่ว่า มันกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจมากกว่านะเออซึ่งการตัดสินใจนั้นเนี่ย มันก็ต้องมองในหลายด้านนะครับมันก็ต้องมองในหลายด้านบางทีเราคิดคนเดียวมันอาจไม่ใช่คำตอบก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนนะครับถ้าคนที่เราปรึกษาเนี่ย เขาอาจจะให้แง่มุมอีกด้านหนึ่งว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คุณก็อาจจะได้ คำปรึกษาดีๆได้ไอเดียดีๆนะมามามาดูนะครับ อ่ะประมาณนี้ยังไงก็ขอให้คุณผ่านพ้นนะ ความวุ่นวายสับสนในช่วงนี้ไปได้เนาะขอให้ผ่านไปให้ได้นะครับแล้วก็ต้องผ่านให้ได้ด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับมีอะไรก็ เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับผ่านทางคอมเมนต์ก็ได้ครับเพราะว่า ก็อย่างที่บอกอะ ผมยังไม่ใช่ หมอดูที่เก่งอะไรมากมายแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนคุยเพื่อนปรึกษาก็ได้อยู่ <laughs> นะเออก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ติดตามกันไว้นะครับติดตามกันไว้ในช่องก็ มีหลายเรื่องหลายราวให้ติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องด้วยนะครับถึงแม้ว่าช่องเนี่ยหลักๆมันอาจจะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับในเกมการแข่งขันฟุตบอลนะครับแต่ว่า มันก็มีคอนเทนต์ดีๆอย่างคอนเทนต์เนี้ยที่ผมนำมานะครับซึ่งเรียกได้ว่าน่าจะเป็น เหมือน หมอนะ <laughs> คอยให้คำปรึกษานะครับไปในตัวด้วยนะครับ ยังไงก็โชคดีทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ